สนับสนุนรายการโดย น้ำพริกสูตรพิเศษจากพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน มี 5 รสชาติ น้ำพริกหมูกระจก น้ำพริกหมูกระจกหม่าล่า น้ำพริกเบคอน น้ำพริกคางกุ้ง และน้ำพริกเห็ดต้มยำ สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ Line ID 0824456635
พาเที่ยว เลี้ยวไปหลอน <laughs> ผมตั้งชื่อเรื่องนี้ว่า ปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับเรื่องราวนี้มันอาจจะ แหมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะเพราะว่า สิ่งที่ผมจะเล่าเนี่ยมันเกิดขึ้นกับ ผู้ชายท่านหนึ่งนะครับซึ่ง ตัวท่านเองเนี่ยรับข้าราชการนะครับเป็นข้าราชการแล้วก็อยู่ใน เทศบาลแห่งหนึ่งเกี่ยวกับเป็นคนที่อยู่เกี่ยวกับปลัดในอำเภออะไรประมาณนี้ฮะอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เรื่องราวเนี่ยมันย้อนไปประมาณสัก 6-7 ปีเห็นจะได้นะครับกับเรื่องนี้นะครับ นะฮะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่วิทยาเนี่ยทำงานอยู่ใน เทศบาลแล้วกันแห่งเนี้ยมานานแล้วนะครับก็รับราชการในส่วนตรงนี้มานะครับ ทีนี้มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตัวของพี่วิทยาเนี่ยมันมีอาการปวดท้องนะครับปวดท้องรอบๆท้องเนี่ยฮะ แล้วก็ได้ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับประจำจังหวัดเลยนะครับ พอไปหาคุณหมอแล้วเนี่ยคุณหมอก็ตรวจนะครับ แล้วก็พบว่าพี่วิทยาเนี่ยอยู่ในอาการที่ว่าเรียกว่าไส้ติ่งนะฮะปวดไส้ติ่งแล้วก็ไส้ติ่งมันจะแตกอะพูดง่ายๆฮะคนปวดที่เป็นเกี่ยวกับไส้ติ่งเนี่ยจะรู้ดีว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับ ก็มีอาการปวดนะฮะปวดมากๆเลยก็เข้าโรงพยาบาล คุณหมอก็ต้องทำการผ่าตัดเป็นการด่วนนะของพี่วิทยานะครับทีนี้วันนั้นอะที่พี่วิทยาไปเนี่ย สิ่งที่ ตัวพี่วิทยาเนี่ยเขาก็ทำประจำเวลาที่เขาเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเงี้ยก็คือนอนห้องพิเศษ แต่เนื่องด้วยวันนั้นนะฮะ มันเป็นวันอะไรก็ไม่รู้ทำให้ห้องพิเศษเนี่ยมันเต็มนะครับพี่วิทยาก็เลยแจ้งให้พี่วิทยาบอกว่าต้องไปนอนห้องรวมนะได้ไหมนะครับเป็นห้องรวม6เตียงอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แย่นะครับพี่วิทยาก็ในจังหวะนั้นนะฮะมันก็ไม่ได้ต้องคิดอะไรมากแล้วเนื่องด้วยตัวเองเนี่ย ปวดมากๆฮะก็บอกก็รับปากว่าได้นะครับ ก็ทำการผ่าตัดนะในช่วงนั้นนะครับทำการผ่าตัด เสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะเขาก็พาพี่วิทยาเนี่ยไปอยู่ที่ ห้องรวม6เตียงนะครับ ในห้องนั้นก็จะมี6เตียงฮะเตียงตรงกันอะไรเงี้ย6เตียงนะครับ สังเกตดูไปที่ห้องพักเนี่ยปรากฏว่ามีคนนอนอยู่3เตียงเท่านั้นนะครับมี ตรงข้ามกับพี่วิทยานะฮะ2เตียงแล้วก็ซ้ายขวาของพี่วิทยาเนี่ยยังไม่มีใครมานอนนะครับ เขาก็ นอนพักไปเนื่องด้วยผ่าตัดมานะ ก็การผ่าไส้ติ่งเนี่ย นอนโรงพยาบาลได้คืน2คืนก็ออกโรงพยาบาลแล้วก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับแต่เนื่องด้วย ตัวเองเนี่ยเป็นการผ่าแล้วก็ต้องนอนโรงพยาบาลก็ใช้สิทธิ์ในการนอนโรงพยาบาลไปนะครับ ก็นอนไปพอนอนไปรู้สึกว่านอนเนี่ยมันเจ็บแผลนะครับแล้วก็ห้องรวมนะครับก็ไม่ต้องมีคนมาเฝ้านะครับแต่ถ้าห้องพิเศษเนี่ยต้องมีคนมาเฝ้านะครับ เพราะว่าช่วยเหลือตัวเองก็ได้ฮะ พอหลังจากนั้นเวลาประมาณสัก 3-4 ทุ่มเนี่ย ปรากฏว่ามี สามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยเขามาเข้าโรงพยาบาลนะครับ ด้วยอาการปวดท้อง คนที่เป็นก็คือผู้ชายคุณลุงอายุประมาณสัก50กว่าๆเนี่ยอยู่ในการปวดท้องมากๆเลยแล้วก็มี ผู้หญิงท่านหนึ่งเป็นคุณป้าเนี่ยน่าจะเป็นภรรยาเนี่ยฮะก็เดินตามมาแล้วก็รถก็เข็นมานะครับแล้วก็ให้คุณลุงนอนที่เตียงนะครับคุณป้าก็นั่งอยู่บริเวณขอบเตียงนะครับ คุณลุงเนี่ยมีอาการปวดท้องแล้วก็ร้องปวดท้องปวดท้อง ปวดท้องปวดท้องตลอดเวลาเลยนะครับพยาบาลเขาก็เข้ามาคุยกับคุณลุงเป็นยังไงบ้างปวดท้องมากเลยอันนี้ก็ไปเข้า TC สแกนมาแล้วนะฮะไปเข้าอุโมงค์มาแล้วก็ยังหาไม่เจอว่าคุณลุงเนี่ยปวดท้องเพราะอะไรตอนนี้ก็ฉีดยาให้แล้วนะครับให้มันทุเลาเบาบางกับอาการที่เป็นอยู่ การที่ไปเข้าอุโมงค์เนี่ยที่ในการตรวจเนี่ยมันถือว่าเข้าขั้นสุดแล้วนะครับถ้ายังหาไม่พบว่าอาการของคุณลุงเป็นอะไรเนี่ย ก็คือพูดง่ายหมอก็จนปัญญาว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดเพราะอะไรกับการปวดท้องนะครับ คุณลุงก็ปวดท้องอยู่อย่างนั้นนะฮะ พอปวดท้องมากๆเข้าคุณหมอเขาก็มาฉีดยาเพิ่มให้อีก นะครับกับอาการนี้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวตอนเช้านะต้องเข้าไปตรวจอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าตรวจไปเมื่อช่วงบ่ายช่วงเย็นเนี่ยมันก็ยังไม่เจออะไรว่าสาเหตุว่าเกิดจากการปวดท้องเพราะอะไรนะครับ คุณลุงก็นอนไปนะครับในระหว่างนั้นพยาบาลก็ออกไปแล้ว คุณป้าเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ย มีอาการร้องไห้ฮะ ร้องไห้สะอึกสะอื้นเลย นะครับพี่วิทยาเนี่ยก็นอนด้วยความที่มันดึกแล้วอะฮะ แต่ตัวเองเนี่ยก็ยังเจ็บแผลอยู่แล้วก็มองไปที่คุณป้าก็รู้สึกสงสาร แต่ก็อยากจะเอ่ยปากถามเหมือนกันว่าทำไมคุณลุงมีอาการแบบนี้นะฮะ สักพักเนี่ยด้วยความที่ตัวเองเนี่ยมันก็เพิ่งจะรู้เพิ่งจะเห็นกันเพิ่งจะเจอกันเนี่ย ก็รู้สึกได้เลยว่ามันความทรมานเนี่ยมันเกิดขึ้นกับคุณลุง คุณลุงก็ร้องตลอดว่าปวดท้องโอ้ยปวดท้อง สักพักหนึ่ง ไอ้คำว่าปวดท้องปวดท้องเนี่ยมันเปลี่ยน นะเป็น อย่ามายุ่งกับกู นี่มันของกู อย่ามายุ่งกับกูนี่มันของกูของของกูของของกูอะไรเงี้ย พี่วิทยาก็เริ่มเอะใจแล้วเฮ้ย คุณลุงพูดอะไร ของของกูของกูนี่มันคืออะไรอะไรประมาณเนี้ยแล้วคุณลุงอะฮะก็เอาผ้าคลุมตัวเอง นะครับแล้วก็เหมือนอาการดิ้นทุรนทุรายนะครับ ทำให้เตียงตรงข้ามกับพี่วิทยานี่ก็ตื่นมาดูว่าแบบอาการนี้มัน คุณลุงเป็นอะไรทำไมแบบ คือมันทำให้คนอื่นเนี่ยนอนไม่หลับไปด้วยนะฮะ ทีเนี้ย อาการเนี่ยมันก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วก็เสียงร้องก็ดังขึ้นทำให้เตียงตรงข้ามเนี่ยเขาก็กดเรียกพยาบาลนะครับกดเรียกพยาบาลแล้วก็พยาบาลก็มานะฮะเตียงตรงข้ามก็เลยพูดว่า ช่วยไปดูคุณลุงหน่อยได้ไหมเขาเสียงดังมากเลยผมก็นอนไม่หลับผมก็เจ็บแผลเพราะว่าในห้องเนี่ยก็จะมีอาการเดียวกันหมดเลยบางคนก็เป็นนิ่วบางคนก็เป็นเกี่ยวกับตรงเนี้ยฮะ ทีเนี้ยพยาบาลเขาเข้ามาเขาบอกว่าลุง มันอาการมันเป็นยังไงมันเป็นมากไหมอะไรยังไงไหนบอกพยาบาลซิอะไรเงี้ย ปวดท้องมากเลยคุณหมอช่วยทำยังไงก็ได้ให้หายปวดท้องอะไรเงี้ย ทีเนี้ยคุณพยาบาลบอกเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวจะแจ้งเรื่องไป ก็หายไปพักหนึ่งสักพักหนึ่งก็มานะพร้อมกับเวรเปนะครับเอาเตียงมาด้วยอะไรมาด้วยก็ พาคุณลุงออกจากห้องไปนะครับแล้วพยาบาลก็บอกว่าคุณป้าไม่ต้องไปก็ได้นะเดี๋ยวจะพาคุณลุงนะไปเอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่ง ว่าอาการที่คุณลุงเป็นเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่เพราะว่าตรวจไปเบื้องต้นและไม่ว่าจะทำเอ็กซเรย์ธรรมดาเข้าอุโมงค์ก็แล้วอะไรก็แล้วเนี่ยมันก็ยังหาสาเหตุไม่เจอ นะฮะคุณหมอก็เลยลงความเห็นว่าควรจะต้องตรวจอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็นำตัวคุณลุงเนี่ยไปนะฮะพอนำตัวคุณลุงไปเนี่ยก็คุณป้าก็บอกว่าให้คุณป้านั่งอยู่ตรงรอที่นี่ นะฮะเดี๋ยวตรวจเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะพาคุณลุงมาไม่ต้องไปนั่งตรงนั้นหรอกเพราะถ้าเกิดไปนั่งรอตรงนั้นมันจะนั่งคนเดียวนะฮะเดี๋ยว ไม่อยากให้คุณป้าไปเพราะคุณป้าเนี่ยอายุมากแล้วนะครับ สักพักหนึ่งเขาก็พาคุณลุงไปนะครับ นะพอพาคุณลุงไปป้าก็นั่งอยู่ที่เตียงนะครับแล้วก็ร้องไห้ด้วย สักพักหนึ่ง พี่วิทยาก็เห็นว่าคุณป้านั่งคนเดียวแล้ว ก็เลยเอ่ยปากถามว่าคุณป้า คุณป้าเป็นอะไรคุณลุงอ่ะเป็นอะไรมากไหม ผมเห็นคุณลุงเนี่ยร้องแบบ ร้องน่ากลัวมากเลยกับอาการปวดท้องเนี่ย ป้าก็ร้องไห้แล้วก็ไม่ยอมตอบนะสักพักพี่วิทยาบอกว่า คุณลุงเป็นอะไรมากไหมคุณป้า เล่าให้ผมฟังก็ได้นะ เพราะว่าเห็นอาการแล้วดูน่ากลัว สักพักคุณป้านี่ก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็พูดว่า คุณลุงกลืนแหวนลงไป พี่วิทยาก็งงว่าอะ กลืนแหวนลงไปกลืนแหวนลงไปยังไงป้า ก็ลุงอ่ะ เราเนี่ยทำงานกันเกี่ยวกับการเก็บของเก่าไปขายคุณลุงกับคุณป้านะฮะ ก็ไม่ได้ มีอาชีพร่ำรวยอะไรนักหนานะฮะแต่เนื่องด้วยลูกเนี่ยก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ อีกที่หนึ่งอ่ะแต่เนี้ยคุณลุงเนี่ย วันนั้นน่ะ เข้าไปเก็บในอุทยาน ที่จังหวัดอยุธยา นะครับคือช่วงนั้นมันเป็นช่วงเย็นๆค่ำๆแหละนะครับคุณลุงเนี่ย เข้าไปในเขตนะที่มีเจดีย์มีโน่นนี่นั่นนะฮะเข้าไปเก็บของไปดูของไปหาของไปอะไรประมาณเนี้ย ปรากฏว่าคุณลุงเนี่ยไปเจอแหวนวงหนึ่ง นะครับ ไปเจอแหวนอยู่วงหนึ่งแล้วพอเจอปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกดีใจนะครับก็จะหันมาบอกภรรยา นะครับว่าเจอแหวนทองเนี่ย นะฮะปรากฏว่าในจังหวะนั้นน่ะคนที่เขาตรวจอ่ะตรงเกี่ยวกับอุทยานตรงนี้ที่เข้าไปเนี่ยเขาขี่จักรยานมาพอดี นะฮะ แล้วเขาก็ตะคอกว่าคุณลุงเข้าไปหาอะไรในนั้นเขาห้ามเข้าไปอะไรประมาณนี้มันเป็นเขตห่วงห้ามนะตรงเนี้ย นะฮะ ถึงเวลามันปิดแล้วคุณลุงเข้าไปหาไปค้นไปอะไรเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าคุณลุงเนี่ยทำอาชีพเก็บของเก่านะครับ เขาก็กลัวว่าคุณลุงเนี่ยจะไปลื้อไปค้นไปอะไรแล้วก็เก็บเอาไปขายเนี่ยฮะเขาก็เลยดุเอา ปรากฏว่าในระหว่างที่ดุเนี่ยคุณลุงก็เลยหยิบแหวนที่ตัวเองเจอเนี่ยนะฮะเอาใส่ปาก อมไว้อะในจังหวะนั้นฮะ พอใส่ปากอมไว้แล้วก็ปรากฏว่าแหวนวงนี้มันลื่นลงไป ในท้องนะฮะลงคอไป คุณลุงก็เลยบอกว่าไม่ได้เจออะไรไม่ได้หาอะไรแล้วกลับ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  ก็เลยเดินออกมานะฮะพอเดินออกมาก็เลยบอกกับคุณป้าว่าเจอแหวนทองโชคดีมากเลยอะไรประมาณนั้น สักพักก็ขี่ซาเล้งกลับ พอขี่ซาเล้งกลับเนี่ย อาการปวดท้องเนี่ยมันปวดมากในวันนั้นนะครับ แล้วเนื่องด้วยโรงพยาบาลตรงนี้มันอยู่ใกล้กับที่คุณลุง นี่ครับ พักนะเขาก็เลยพาคุณลุงเนี่ยไปฉุกเฉินอยู่ที่ห้องพยาบาลนี้นะครับ พอเข้าไปฉุกเฉินก็ปรากฏว่าลุงก็ปวดท้องแล้วก็ไม่ยอมบอกว่าปวดท้องเพราะอะไรนะครับ ก็เลยบอกกับคุณหมอว่าปวดท้องปวดท้องคุณหมอก็ให้ยานะครับให้ยาฉีดยาแล้วว่าปวดท้อง มันก็ยังไม่ดีขึ้น พอไม่ดีขึ้นเขาก็ทำการเอ็กซเรย์ว่ามันสาเหตุนี้มันเกิดจากอะไร เอ็กซเรย์ธรรมดาก็ไม่เจอนะครับก็เลยไปเข้าอุโมงค์นะครับเพื่อจะตรวจหา ไอ้สิ่งเนี้ยที่ตัวเองเนี่ย คือการเข้าอุโมงค์นะครับหรือ TC สแกนนะอย่างผมอาจจะเรียกไม่ถูกนะครับ คือมันเป็นการตรวจที่ละเอียดที่สุดแล้วนะครับของการตรวจนะตรวจทั้งร่างกายเลย ปรากฏว่าการตรวจครั้งเนี้ยมันก็ไม่พบสิ่งนี้ นะกับสาเหตุที่มันปวดท้องเนี่ยฮะ ก็เลยเล่าให้พี่วิทยาฟังพี่วิทยาบอกโอ้ ในนั้นน่ะไปเจอแหวนเนี่ยมันเป็นแหวนของคนที่มาเที่ยวที่อุทยานหรือเปล่า ป้าก็นิ่งแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ พอหลังจากนั้นเหตุการณ์เนี้ยมันก็การเล่าให้สู่กันฟังเนี่ยมันผ่านไปได้สักประมาณสักชั่วโมงกว่าๆเนี่ย ปรากฏว่าเขาเข็นคุณลุงมา คุณลุงก็มา แล้วก็อยู่ในอาการปวดท้องอีกแล้ว นะครับคุณป้าก็ดีใจเห็นคุณลุงมาเขาก็ยกคุณลุงมาที่ เตียงนะครับ พอยกคุณลุงมาที่เตียงปุ๊บคุณป้าก็ถามว่าเป็นไงเจอไหมเจอไหม คุณลุงบอกว่าไม่เจอส่ายหัวส่ายหัวแบบนี้ฮะ สักพักหนึ่งฮะ พยาบาลก็มาคุยด้วยพยาบาลก็พูดว่า คุณลุงเนี่ยมันไม่เจออะไรเลยนะที่อยู่ในท้องของคุณลุงอ่ะ คุณลุงตกลงมันกลืนอะไรเข้าไปหรือกินอะไรเข้าไปหรือไปอะไรยังไงเพราะว่าการตรวจ2รอบเนี่ยมันไม่เจออะไรเนี่ยมันผิดวิสัยแล้วอะไรเงี้ย เนี่ยยาก็ให้ไป2เข็มแล้วปกติมันต้องหายแล้วนะครับถ้าอย่างนั้นคุณลุงนอนพักเดี๋ยวพวกนี้พบแพทย์อีกคนนึง จะมาดูแลเรื่องนี้ให้อะไรประมาณเนี้ย สักพักพยาบาลเขาก็เดินออกมา คุณลุงก็ปวดท้องอีก นะครับมีอาการปวดท้องดิ้นทุรนทุราย แต่ครั้งเนี้ยเสียงมันไม่ได้ดังเหมือนครั้งแรกแต่ก็มีความรู้สึกว่ายังได้ยินอยู่ ในคืนนั้นพี่วิทยาก็รู้สึกว่าโอ้ย คืนนี้คงนอนไม่หลับแล้วคุณลุงก็ไม่หายสักที แล้วกลืนแหวนอะไรไปอะไรประมาณนี้ก็มีความสงสัยอยู่ในนั้น ระหว่างนั้นเหตุการณ์นั้นก็เริ่มจะผ่านไปนะครับ สักพักพี่วิทยาเนี่ยก็เริ่มจะเคลิ้มจะหลับแล้ว นะครับ เตียงทางด้านขวาที่คุณลุงอยู่เนี่ย มันมีเสียงคุณลุงพูดว่า กูกลัวแล้วกูกลัวแล้วมึงเอาไปเลยกูกลัวแล้วกูกลัวแล้วมันอยู่ในท้องกูกูกลัวแล้วเอาไปเลยเอาไปเลยกูไม่เอาแล้วกูกลัวแล้วอะไรเงี้ย สักพักป้าเนี่ยก็ก้มหน้าหลับไป แต่พี่วิทยาเนี่ยได้ยินเสียงเนี้ยฮะ ก็เลยลืมตามองเนื่องด้วยตัวเองเนี่ยต้องนอนอยู่ในท่านอนหงายนะครับเพราะว่าเจ็บแผลไงต้องนอนท่าเดียวเลย ลืมตามาสิ่งที่พี่วิทยาเห็นก็คือ มีเงาดำๆร่างใหญ่เนี่ยหัวเนี่ยติดกับ แผ่นฝ้าของโรงพยาบาลเลย กำลังโน้มตัวลงมาและเป็นร่างที่ใหญ่มากดำทมิฬเลยนะครับแล้วก็โน้มตัวมาแล้วก็มีเสียงที่ก้องกังวานว่า มึงเอาของกูมาทำไม เสียงดังเลยฮะ และทางบ้านหันไปหา คุณลุงคุณลุงก็อยู่ในอาการยกมือพนมแล้วก็ไหว้บอกกลัวแล้วกลัวแล้วเดี๋ยวเอาไปคืนกลัวแล้วกลัวแล้วเนี่ย สักพักสิ่งที่พี่วิทยาเห็นก็เลยแบบรู้สึกตกใจก็ชะงักตัวเองเฮ้ย คือเป็นการเห็นอะไรแบบนี้ครั้งแรกในชีวิตนะครับ พอหลังจากนั้นนะฮะเตียงที่อยู่ตรงข้ามเจ้าเดิมคนเดิม เขาก็น่าจะเห็นเหตุการณ์นี้ด้วยเขาก็เลยกดเรียกพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง นะครับ พยาบาลก็มานะครับมาแล้วก็บอกว่าเตียงคุณลุงนะเป็นอะไรไม่รู้เหมือนคุณลุงเจออะไรสักอย่างเนี่ยคุณลุงมีอาการตาค้างเหลือกขึ้นไปเลยฮะ พยาบาลก็รีบมาปลุกมาอะไรคุณลุงเป็นไรคุณลุงเป็นไรอะไรเงี้ย คุณลุงก็เลยยกมือไหว้พยาบาลก็บอกว่าผมกลัวแล้วคุณพยาบาล ผมสารภาพก็ได้ ผมไปเจอแหวนที่จังหวัดอยุธยาในอุทยาน แล้วแหวนเนี่ยมันฝังดินอยู่แล้วเห็นเป็นรูปหัวพลอยโผล่ขึ้นมานิดนึงผมก็เลยเอามือลูบๆปรากฏว่ามันเป็นแหวน ซึ่งแหวนเนี่ย นะฮะตามความรู้ที่คุณลุงเนี่ย พอจะรู้ได้ก็คือแหวนเนี่ยที่เคยเห็นในทีวีที่หนังจากจักรวงศ์เขาเล่นกันที่เขาใส่กันก็คือ แหวนนพเก้า นะครับซึ่งก็จะมีพลอย9อันนะฮะ แล้วเนื่องด้วยแกฮะ กลัวความผิดกลัวคนที่ดูแลอุทยานเนี่ยจะรู้ก็เลยเอาแหวนเนี่ยใส่ปากแล้วก็กลืนลงไป นะฮะปรากฏว่ามาเอ็กซเรย์ไงก็เอ็กซเรย์ไม่เจอ พยาบาลก็เลยบอกว่า อ๋อ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ คุณลุงอ่ะน่าจะโดนอาถรรพ์อะไรแบบนี้แหละ เอาอย่างนี้พยาบาลก็ด้วยความที่มีประสบการณ์อะไรตรงนี้แล้วก็มีเริ่มจะ เจออะไรแบบเนี้ยบ่อยๆนะฮะพยาบาลบอกว่า ถ้าคุณลุงเห็นอย่างนั้นจริงๆนะคุณลุงตั้งจิตอธิษฐานเลย แต่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพยาบาลมานะพยาบาลก็ไปหยิบพระพุทธรูปมาที่เขาตั้งอยู่ตรงทางเข้านะฮะ องค์ประมาณสัก7 นิ้วเนี่ย หยิบมา แล้วก็ให้คุณลุงเนี่ยถือ นะครับ แล้วก็บอกคุณลุงว่าคุณลุง ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะ คุณลุงไปเอาอะไรของอะไรใครเข้ามาเนี่ยคุณลุงต้องเอาไปคืนนะอันนี้เขามาทวงคืนแล้วเนี่ยเหมือนที่คุณลุงเล่าให้ฟังเนี่ย นะครับแล้วพี่คนนั้นน่ะที่กดเรียกพยาบาลน่ะก็ช่วยพูดมาว่าเห็นร่างใหญ่เนี่ย มาคุมตัวคุณลุงนี้อยู่ พี่วิทยาก็นึกในใจอ๋อ ผมไม่ได้เห็นคนเดียวแสดงว่าอีกคนนึงก็เห็นนะ พยาบาลเขาบอกว่าอ่ะลุงตั้งจิตอธิษฐานเลยว่า ขอให้ลุงหายแล้วจะกลับเอาสิ่งของเนี่ยที่เราเอามาเนี่ย เอาไปคืนไว้ที่เดิม คุณลุงก็ยกมือไหว้แล้วก็บอกว่าผมขออโหสิกรรม กับสิ่งที่ผมไปหยิบไปคว้ามาในนี้ ถ้าผมหายแล้วแล้วก็เจอแหวนวงเนี้ย เดี๋ยวผมจะเอากลับไปคืน นะครับก็ยกมือไหว้พระแล้วก็เอาพระเทินอกนอน ปรากฏว่าคืนนั้นคุณลุงนอนหลับดี นะครับแล้วก็ไม่ได้เกิดอะไรไม่มีการปวดท้องเลย พอเช้าขึ้นมาเนี่ยพยาบาลเขาก็มานะครับเขาบอกเอาคุณลุงไปไง เมื่อคืนนี้นอนหลับไหม หลับครับ นะฮะสักพักหนึ่งถ้าหลับถ้างั้นเอาพระออกมาก่อนฮะก็ไปหยิบพระพุทธรูปออกมาแล้วก็ไปตั้งไว้ที่เดิม ลุงปวดท้องอีกแล้ว นะครับปวดท้องอีกแล้วก็รู้สึกว่าพอพระออกเนี่ยปวดท้องอีก สักพักหนึ่งฮะคุณลุงก็ลุกขึ้น แล้วก็บอกกับภรรยา นะครับบอกว่าตัวเองปวดท้องจะเข้าห้องน้ำนะครับ พอเข้าไปในห้องน้ำ คุณป้าก็ประคองคุณลุงไปนะครับ สักพักได้ยินเสียงป้าตะโกนเจอแล้ว เจอแหวนแล้วเจอแหวนแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณลุงถ่ายออกมาฮะ ถ่ายออกมาแล้วมีแหวนวงนี้ หลุดออกมาด้วย นะครับ ก็ทำการเช็ดล้างอะไรกันเรียบร้อยนะฮะเสร็จสรรพเรียบร้อยปรากฏว่าสิ่งที่เห็นก็คือ ที่พี่วิทยาบอกว่าผมก็ไม่รู้จักนะแหวนนพเก้ามันคืออะไรแต่วันนั้นนะได้เห็น มันเป็นแหวนลายโบราณมากเลยแล้วก็มีพลอยซึ่งมันเก่าๆแล้วมันเหมือนแบบมันอยู่ในยุคไหนก็ไม่รู้อะมันเก่ามากแล้ว นะครับแล้วบางพลอยบางอันก็หลุดไปก็มีอะไรประมาณเนี้ย นะสุดท้ายก็ได้เจอสิ่งนี้แล้วคุณลุงก็เลยบอกว่า ผมจะไม่เอาอะไรแบบนี้มาอีกแล้วนะครับ พอหลังจากนั้นฮะต่างคนก็ต่างออกจากโรงพยาบาลพี่วิทยาก็ออกจากโรงพยาบาลนะฮะเนื่องด้วยตัวเองก็รักษาตัวเองวันสองวันก็ออกโรงพยาบาลแล้วนะครับแล้วทางคุณลุงกับคุณป้าก็ออกจากโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปตามข่าวอีกเลยว่าคุณลุงเนี่ย เอาแหวนวงเนี่ยไปคืนไหมหรืออะไรยังไงนะครับแต่พี่วิทยาบอกว่ามันเป็นวันที่ผมจำไม่ลืมเลยคุณเนตรที่ เห็นร่างใหญ่ๆ นะครับแล้วตัวพี่วิทยาก็เลยไปถามคนที่เขารู้เรื่องเกี่ยวกับตรงเนี้ยฮะ เขาก็สันนิษฐานว่าสิ่งนี้ที่มาตามคุณลุงก็คือปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับเพราะว่า ก็อย่างที่เรารู้กันเนาะ ดินแดนของอยุธยามันก็จะมีทรัพย์สมบัติที่ใครมาขุดมาฝังไว้มีพระโบราณมีสิ่งต่างๆก็จะมีสิ่งนี้คอยดูแลอยู่เพราะฉะนั้นในสิ่งที่คุณลุงไปหยิบไปคว้ามาเนี่ย เหมือนอย่างแหวนนพเก้าที่ผมต้องบอกว่าที่รู้มานะครับผมเองเนี่ยเป็นช่างทองเป็นช่างจิวเวลรี่นะครับเราจะรู้ดีว่า แหวนชนิดนี้นะครับในสมัยก่อนเลยนะครับเขาจะใช้เฉพาะ ขุนนางนะครับ ต่างๆที่เขามีบารมีนะครับเขาก็จะมีแหวนนพเก้าใส่ไว้ในนิ้วชี้นะครับเวลาที่ชี้ไปทางไหนอะไรยังไงเนี่ยมันจะทำให้คำสั่งของเราเนี่ยมีพลังนะครับเพราะฉะนั้นแหวนสิ่งนี้นะครับมันจะต้องอยู่กับเจ้าของนะครับแล้วในสมัยก่อนคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วซึ่งเป็นขุนนางเป็นข้าราชบริพารอะไรต่างๆที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเขาจะเอาแหวนอันเนี้ยฮะ ฝังลงไปด้วยเนื่องจากแหวนคนหนึ่งก็จะมีแค่วงเดียวต่อคน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็จะ ไปกับเจ้าของเลย นะครับแต่เนื่องด้วยคุณลุงเนี่ยก็ไปเจออะไรแหวนแบบนี้มาแล้วก็เอามาเป็นของตัวเองนะครับ ทำให้เกิดเรื่องเกิดราวซึ่ง อยากจะบอกว่าประวัติของแหวนนพเก้าเนี่ยผมเคยเล่าอยู่เรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วนะฮะแต่มันเกิดขึ้นกับตัวของเจ้านายเก่าผมนะครับเกี่ยวกับสิ่งนี้นะฮะเกี่ยวกับแหวนนพเก้าน่าจะตั้งชื่อเรื่องว่าแหวนนพเก้าเลยตอนนั้นนะครับที่เล่าไปแล้วนะครับ นี่แหละฮะคือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับปู่โสมเฝ้าทรัพย์ครับผม